มูนเท่าโจ้ที่นั่น
นี่
แขกอยู่นั่นละแม่นแล้วนะ
มาแล้วก็หิวข้าว อาหารกิน ดู อาหารบ้านเฮาได้นี่
กินกินมากล้วยครับ
กล้วยพ่อ หิวข้าว
มีอาหารยังไงเอ้ยมีมะกล้วยมี ตีนควายนี่แหละสู่ หาทาปาก
แม่
ความด้วยสังสรรค์เดียว
มันมีตีนควายดอนด้วยเนี่ย
กิน
เราธรรมดาเนี่ย
กล้วยกับมะกล้วย
เลือกเนาะไอ้โจเนาะ
อันนี้หมดไปแล้ว
เขา
ฮะ
เขามาขายนี่แหละ
เขาเหรอ อ๋อ
ได้แล้ว
บ้าน
ไหนวะ
ใช้ทองให้เขา
ฮัลโหล อยู่เฮือนเท่า อยู่เฮือนท้องดำนี่นะ
เท่าท้องน้
พ่อเท่าท้องดำนี่นะ
ำแปะเฮือน
อธิบายแล้วฟัง
ข้างเฮือนในบ้านสูง
ทีมงานมานำกัน
ฮัลโหล เออให้มาอยู่เฮือน ไอ้สูงนะแล้วก็เลี้ยวเห็นนะข้างเฮือนไอ้สูงนะเฮือนในบ้านดำ
ใกล้ๆก็ขึ้นคนตายเหมือนกันนะ
พูนเราอยู่พูนนั่นเขาบอกไปเอากระเป๋า
มานะ
โอ้เรากินดีเท่าไรนี่นาย อาหารแซ่บ กินค่อยดอน
เจ้าทองดำก็มาจากบ้านสถิตคนทหารคน
เจ้าอยู่เฮือนสูงอ่ะ
ขอบใจทุกท่าน งานเฮือนขอบใจหลาย
จำแจ้วพร้อม
เออ
นี่
โอเคจ้าจ้า จ้าจ้า
แซ่บๆเป็นว่าจังไง
เพิ่นให้ไปหาอยู่เฮือนในบ้านสูงอ่ะอย่างน้อย
ดำไปเด้ ให้มันทั้งดำไปเด้
จำเจียวดี
เอาใส่ไปวะ
จนหนึ่ง
แซ่บ กินข้าวลงกันเด้อ กินขาควายแล้วเหมือนกันเด้อขาควาย ตีนควายขาควาย
9 โมงเท่าเจ็ด
คือคนจีนคือคนจีนกิน ลักษณะเด้
แซ่บเลยมากเลยนี่กินได้นะ
ตรงๆพอดี
มาจากตุ้งตุ้งหน่อยนึง
แต่เลือกกิน
อันนั้นตุ้งคำว่าตุ้งตุ้งนี่คือมันจากมีกิน
กินได้กินได้กินได้หลาย
ตรง
อ้าว รส จำแจ้วจำแจ้ว
น้ำบ้านน้ำ เข้า
หูเราที่เฮือนน่ะ
หรือเป็นเงี้ยไม่จะไป
บอก
ยังเลย
หูเราที่เฮือนน่ะ
เฮือนนี่นะ
บอกเฮือนจะเอาหูแล้ว
เออ
แซ่บเลย
จะกิน
ครับ
ตอนนี้มันค้างอันนั้นเนาะ
อันนี้มันได้ค้างอุ่นคักได้หางมัน
นางเค็มมันก็ยังนางเค็มเหมือนกัน นางเค็ม
จะเค็มในไร
อันนี้เป็นยางแล้วนี่ ต้มเก็บ
ไอ้โจ้
เดี๋ยวเมียวะ
โอเค
มาเลย
เจ้าเนี่ยว่าคือเรานะ
มาแล้ววะ
ไอ้โจ้ไอ้โจ้
นี่มันลืมหน่อย
แซ่บ
เนี่ยตั้งโต๊ะนะลืม
กันลืมอยู่ว่าแล้วเจ้าเนี่ย
บ่ลืม
ไม่กล้วย
เอารุ่น เฮ็ดแบบลงทะเบียนพร้อมแล้วนี่
แล้ว
มาเราอยากแชทเดี๋ยวมาแชทหาผู้ชายผู้สาว
สอบหาผู้สาวเหรอ
สถานที่สังตั้งโต๊ะเอาตั้งโต๊ะยา
เอาในบ้านนะมา
เอามาแล้ว โอ้ในบ้านดำก็มากินข้าวดีกว่านะ
ขี้คุยเนาะ
โอ้คน
ข้าวว่างจ้างขี้คุย
โจมเดี๋ยวนี้มาฮอดบ้านมาเฟืองแล้ว
มือแรงบ่ได้กินแล้วเขากินมัน
เราบ่กินกินแต่ข้าวกับน้ำ
แล้วทุกคนจะเดินทางต่ออีก
มากล้วย
จากสบงดำฮอด สบง30 นาทีฮอด เดินทางต่ออีกจักรักจักรัก โอ้โหละ
โอ้ย
กินข้าวแล้วเดินทางต่ออีก โมงครึ่ง โอ้ 5 โมง 6 โมงครึ่งฮอด ทำมัก
จานนะ
สนับสนุนการเดินทางโดย